เฟิร์นพฮะ โอ้โห โอ้โห พือออกหน่อยครับ
โอ้ยอะไรพือ อะไรคือพือ
เอากลางออก
มันเหมือนควักคากไหม มันเหมือนควักคาก
พวก
ตามไหม
ข้างตามครับ
สวยงามมากเลยครับ
โจครับเป็นสีม่วงเป็นสีเงินสีทองนะครับเป็นสีธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ
เพื่อนไหนเจ้าจักบาทพอเลยโฆษณาอยู่เลย
ก็ไม่ได้โฆษณาให้ธนาคารโฆษณาให้ชุดเราเนี่ย ชุดคุณเฟิร์นเนี่ย ครับผมคุณเฟิร์น
สวยมากแม่เฟิร์นบอกว่าราคาเลยครึ่งแสนไประ
หว่างชุดกับคุณเฟิร์นนี่สวยพอๆกันเลยนะครับ
แม่เฟิร์นนี่สวยเหมือนสีกากอฟไหมครับ
อย่าเพิ่งพูดดิ ยิ่งระมัดระวังอยู่
วันนี้ขอบคุณไปยังเฮียหน่อยด้วยนะครับเสี่ยวนะครับมาร่วมอวยพร
เฮียหน่อยครับขอบพระคุณคุณหน่อยเสี่ยหน่อยหรือเฮียหน่อยผู้บริหารเป็น
ลูกสาว
MD นะครับ Manager Director นะครับ ไอ้หน่อยเชิญครับ
เอาอวยพรหลานพรหลานนะครับได้ครับ
เฮียหน่อยอวยพร
สวัสดีครับ ก็19 ปีนะลูกเนาะ จริงๆเฮียเป็นผู้แทนประชาชนดีกว่า ตั้งแต่เข้ามาในวงการเนาะหรือว่าผมเองก็ทำเรื่องการศึกษาเป็นตัวตั้งจริงๆการศึกษาที่เกิดขึ้นไอ้ระบบใหม่ล่าสุดเนี่ยหนูรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจมาจากหนูที่หนูร้องเพลงหอบฝันมาหลังห้านแล้วก็เอาไปทำเป็น ระบบการเรียนใหม่อันนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆที่อยากจะเรียนแต่ว่าต้องทำงานด้วยก็ดีใจครับที่ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วขอให้อุ๋งอิ๋งมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คิดแล้วอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะลูกนะ ครับผมเป็นที่รักของแฟนคลับแล้วทุกคนนะลูกนะครับ
เป็นคำพูดที่ซึ้งจิตใจมากครับเสี่ยหน่อยหรือคุณหน่อยนะฮะ
ขอบคุณผู้ใหญ่มานะชัยนะครับหมอลำเพชรลำเพลินอายไส้นะครับเขามานะครับเอาขอบคุณทุกคนซึ่งวันเกิดปีนี้เบิร์ดเราบอกของขวัญพ่อนุ่นไม่บี โอ้ได้แล้วได้แล้วอ่ะพ่อจูกับบ่มียังหลายเดี๋ยวหนังออกจังเอานะ แต่ว่ามื่อนี้พ่อยังไรดอกพ่อให้จัก100,000เด้อ เดี๋ยวพ่อโจเดี๋ยวอีพ่อโอนให้100,000เดี๋ยวหนังออกเข้าปังๆอีกจังวากันอีกเนาะ ครับ
มา
เพราะผมก็จะเดินทางลงกทมเลยนะครับพอวันที่15นะครับแล้วก็วันที่14ไปมืออื่นนี่นะครับตื่นขึ้นกะไปเมืองงานต่อเตรียมงานวันรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์ไคอ้อที่เดอะมอลล์บางกะปิวันที่15
ใช่
นะครับฝากแฟนๆด้วยครับเด้อนอกเหนือก็เข้ามาขอบคุณแล้วก็เสียงปรบมือนั่นก็คือบัตรนะครับบัตรที่จะ เข้าชมภาพยนตร์ขอพลังจากทุกๆคนกันแล้วกันผลักดันให้ค่ายอ้อหนังว่าใหญ่ของคนอีสานบ้านเฮาซอยผลักดันกันนะครับให้หนังค่ายอ้อโด่งดังและหนังเรื่องนี้เป็นมรดกอีสานที่จะจารึกไว้บนผืนแผ่นดิน
ครับ โอ้โห
อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือคายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ครับ อ่ะอีหลากล่าวคำบรรยายในใจจักหน่อยก่อนเนาะก่อนพอสิไปกรุงเทพเอา
อ่า
กะ หนูก็ขอขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนูในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนู ขอบคุณระยะเวลาที่ ผ่านมาเกือบ13 ปีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่ FC ก็ให้การต้อนรับและก็การสนับสนุนครอบครัวหลายอย่างดี ขอบคุณแม่หน่อยพ่อเอกผู้ที่อยู่เบื้องหลัง support หลายอยู่ตลอด ขอบคุณพ่อโจแม่นุชและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสดีๆให้หนูนะคะเฮ็ดให้หนูมีทุกมื้อนี้ได้หนูมีทุกมื้อนี้ได้ก็ย้อนพ่อแม่ FC ที่คอยสนับสนุนและก็ผลักดันหนูมาอยู่ตลอด เพราะว่าหนูสิพ้อดราม่าอีหยังอีหยังสิเข้ามาทับถมหนู หนักส่ำใดพ่อแม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจและก็คอยอยู่เคียงข้างหนูตลอด หนูก็บ่มีหยังหลายค่ะนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจเด็กน้อยคนนี้อีหลีเด้อค่ะ จากที่หนูบ่เคยมีอีหยังอ่ะทุกมื้อนี้หนูมีอยู่มีกินได้ก็ย้อนพ่อและก็แม่ที่มอบโอกาสดีๆให้หนู หนูสัญญาค่ะว่าหนูสิตั้งใจเฮ็ดงานเมื่อยส่ำใดหนูก็สิอดเอา
ชู
ขอบคุณ
ปรบมือให้เธอหน่อยครับ หมอนอิง ยื่นทิชชู่ให้หนูหน่อย โอเคเอามาลูก โจ ครับผมโอเค ซับน้ำตาแล้วก็พูดต่อลูกพูดต่อนะ
เอามันจบเลยแม่ลูกเว้าแล้วเลยได้นั่นแม่
จบแล้วสมบอก
สิให้ว่าเอวังก็มีด้วยประการฉนี้สติหลวงพ่อเด้อ
มันบ่แม่นพระเจ้ากระได ลูกหลานเว้าต่อแล้วสักสองสามคำก็ได้
หนูบ่อยากหัวไงนะวันนี้หนูแต่งหน้ามางามมาสั่น
เราอีกทางหน่อยแม่ทัพมาคราวนี้
แม่
แม่ทัพดอกเหมยมาแล้วพร้อมพี่แสนสถาน
เดี๋ยว
น้องสาวนะครับนี่
ครับผม
โอ้มารวมอวยพร
ดูดีๆนะโจมันใช่แม่ทัพจริงหรือเปล่านะ สังคมกำลังเบียดเบียนอยู่สรุปแล้วเป็นแม่ทัพจริงๆไม่ใช่แบบที่เป็นข่าวใช่ไหมครับ
Happy Birthday น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋ามีมนจากพี่กิ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆแรงใจด้วยที่ มีให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ ขอให้น้องอุ๋งอิงมีความสุขมากๆ ประสบผลสำเร็จในชีวิตที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ลูกนะ
โอเค
ครับฝากสนับสนุนแม่ทัพดอกเหมยนำไปแสดงหนังค่ายอ้อบ่เอาคาตูจักบาทตอนนั้นยังไม่ได้ดังเลยพ่อไปถือเขาค่ายอ้อเด้
เขาไม่เอาค่าตัวเลยใช่ไหม
ไม่ค่าตัวสักบาทเลยครับทั้งพี่แสงสถาน
หรือว่าเขาจะเอาตอนที่หนังเข้าโรงเสร็จหรือเปล่าต้องถาม
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
นั่นเห็นไหมล่ะ
พ่อไปถือค่ายอ้อบาทเดียวเป่าหัวประธานห้างเป่าหัวให้บาทเดียวดังเลย นะครับสุดยอดดีใจกับน้องนิสัยดีน่ารักมาก
ทะลุเลย ใช่ฮะ
แล้วก็ผมมีสิ่งที่อยากเห็นอยู่ครับอีกสิ่งหนึ่ง ผมอยากให้แฟนๆสานฝัน ผมอีกเนี่ยก็คือผมอยากเห็นอีหลาอุ๋งอิงกับพ่อโจกับทีมภาพยนตร์ไปเดินพุ่มแดงอยู่เมืองคานครับ อยากเห็นสิ่งนี้ครับ
เมืองเดี๋ยวโจลองอธิบายหน่อยเมืองคานนี่คืออะไรก่อนดีกว่า เมืองคานนี่ผมเห็นคุณพูดมานานแล้วนะครับ มันเป็นอะไรคานเมืองคานเนี่ย
เทศกาลหนังที่เขาจัดขึ้นหนังที่โด่งดัง
เทศกาลหนัง ประเทศอะไรล่ะ
ฝรั่งเศส
อ๋อ the French โอเค
แม่
โอเคอันนี้พอเข้าใจหน่อย
เอา ทักทายไปในห้องฟังเศรษฐกิจเนี่ยสักจะน้อยครับ
อ๋อภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมฮะ
ก็
The French countries Miss อุ๋งอิง and Bojo's พร้อมทีมงานโอเค
ขอกำลังใจจากแฟนๆช่วยสนับสนุน
May I thank the audience May I thank the populations of สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมืองคานยังไงเฮาก็ได้ไปอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกๆคนนะครับคืนนี้ครับ
ดีครับ
ส่งความสนุกสนานบนเวทีต่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ เอา
ขอบคุณพ่อคู่แม่คู่นะครับขอบคุณหัวหน้าหมอลำทุกๆคณะนะครับขอบคุณท่านคณะอาจารย์นะครับและก็ ทีมงานนักศึกษา มหาวิทยาลัย ขอนแก่น
ถูกต้องครับ
ขอนแก่นหรือขอนแก่นก่อน
ขอนแก่นขอนแก่นกอไก่นะฮะ ถูกต้องเลยนะมะ
มือนี้เป็นมือพิเศษสุดนะครับ
พี่น้อง
วันเกิดลูกสาว
ครับผมพี่น้องพ่อแม่